เฮ้ยดูเป้าดิ
ครับ โอ้โหนายแม่นมากครับกลางเป้าแล้วครับนาย
ยิงให้แม่นเหมือนปากพูดนะ ไม่อย่างนั้นแล้วก็ เตรียมตัวล้มลงนอนฉันกระทืบโดยดีเลย ไป
นี่เลยครับนาย ของนายครับ
<laughs> เออ <laughs> เอาเร็ว ล้มตัวลงนอนเร็วฉันจะกระทืบแกไปคุยนัก เร็ว
นายครับ นายคิดว่าผมยิงพลาดเหรอครับ
อ้าวก็มันเป้ากระดาษอย่างนั้นนะเขาว่าไงใช่ไหม
คนอย่างไอ้ลุยเนี่ย ไม่ได้มีแค่ราคาคุยนะครับ ผมขออีกครั้ง พี่ครับ ผมขอเป้าอีกอันหนึ่งครับพี่ เดี๋ยวพี่ช่วยไปซ้อนอันเดิมไหมครับ ขอบคุณมากครับพี่ ทีนี้นายรอดูนะครับ
ไปเช็คเป้า
ครับ
แล้วลุยกินเข้ารูเดียวกันกับนายนะครับ
ฮะ
ดูดิครับ ไม่ห่างแม้แต่เซนเดียวนะครับ
ขอบคุณมากครับพี่
ครับ
นายครับ นัดแรกเนี่ย ผมไม่ได้ยิงพลาดหรอกนะครับ ผมตั้งใจยิงลอดรูกระสุนของนายต่างหาก เพราะฉะนั้น ปืนกระบอกนี้ก็เป็นของผม ขอตัวก่อนนะครับ
เดี๋ยวลุยเดี๋ยวก่อน
อะไรครับนาย